เอางี้แล้วนักเตะเรียงอันดับยอดแย่
โอ้ยอดแย่ของปีนี้อ่ะ
เรียงมาเลยของปีสองพันยี่สิบสาม
สามคนนะ
บาเดชิลคนแรกเลยกูอะ
สำหรับผมดิวยอดแย่ก่อนคนแรกก่อนคือลาเวียไอ้เฮียซื้อมาเท่าไหร่ไม่ได้ใช้งานเลย
อืมอืมอืม
แล้วลงไปเจ็บแล้วใช่ไหม
อ่าเราเจ็บเจ็บล่าสุดไม่สมบูรณ์
สำหรับผมผมรู้สึกว่า
เจ็บเจ็บ
สเกลมึงแย่มากที่ไปเอามาตั้งแต่เฮียซื้อมาห้าสิบล้านไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเหตุผลส่วนตัว
อ้าวเห็นผมตัวตัว
อันนี้คือหนึ่งลาเวีย
ลาเวียสองโฟโฟน่า
สอง
<laughs> ไอ้เหี้ยอยู่กับทีมมาเนี่ย
อายุทีมป่ะ
อยู่ยังเจ็บอยู่เลย
ไอ้เหี้ย
อีกหนึ่งคนนะผมให้ไคเซโด
อ่าโอเค
สำหรับผมว่าผมรู้สึกว่ามันเล่นได้ไม่สามคนนี้
ฟังของเต้บ้างนักเตะยอดแย่สามคนในปีที่ผ่านมา
คนแรกผมให้เบอร์นัวบาเดชิล
<laughs>
กองหลังส้นตีนไอ้เหี้ย กูว่าในบรรดาไอ้ทีม top สิบนะไอ้เหี้ยมึงคือกองหลังที่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
อ่ะ
เอาบาโดไอเบอร์นัวบาเดชิลไปอยู่ไบรตันผมว่าแม่งไม่ได้ลงนะ
อืม
อ้าวมึงไป
อยู่วิลล่าไม่ได้เล่น
ไออยู่วิลล่าเหี้ยมึงไม่ได้เล่นนะเบอร์นัวบาเดชิลเนี่ยผมบาเดชิลหนึ่งสองโอ้ยเหี้ยแม่งเลือกยากเลือกเยอะเลยวะ
เลือกเยอะเอาถ้าถามเจ็ดคนเลยมั้ยล่ะตอบได้หมดเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยสามพอไอ้สัตว์สามพอ
เอายี่เจ็ดคนไหมล่ะ
ผมว่าคนที่สองผมไกเซโดผมยังผมยังไม่ติดแต่ผมรู้สึกว่าที่สามผมมามูดิก
อ่า
ผมรู้สึกว่ามึงเป็นนักเตะที่ชิลกับค่าตัวมึงไปหน่อย
พวก พวกมันลืมตัวหนึ่งไว้เดี๋ยวกูบอกเลยเบอร์หนึ่งเลย
ใคร
เหรอ
ไอสัตว์นิโคลัสแจ็คสันเนี่ยกูเบอร์แรกเลย
เฮ้ยแต่ผมชอบพี่ว่าท่านไงเฮ้ยแปลว่างั้นปีนี้มันจะไม่เหมือนกันเราสาม
เดี๋ยวกูเดี๋ยวบอกให้อ่ะ
ไม่เหมือนกัน
คนได้ อ่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเบอร์โนบาดิชิล
ขอบคุณคุณโอมด้วย
ที่สามผมให้มิไฮโลมูดริก
อืม
ตรงกลางผมไอ้เหี้ยที่สองผมให้ใครดีวะอ่ะเวสลี่โฟฟาน่า
มันเจ็บบ่อย
เจ็บนานจริงๆใจผมว่าอยากให้อยากให้อ่ะผมเอาคนลงแล้วกันไอ้ที่โฟฟาน่ามันเจ็บอันนี้มันเจ็บมานานแล้วอันไม่เกี่ยว
ไม่แต่ เห็น อันนี้ให้ผลแล้วแต่
สามคนนะเบอร์โนบาดิชิล ลิสเจม
เออนี่ก็
อ่ะ
ผิด
น่าผิดหวัง
ผมให้ลิสเจมแล้วก็ที่โหลคือมิไฮโลมูดิกที่ผม
หวัง
เอาคนที่ได้ลงอ่ะผมเอาคนที่ได้ลง
เดี๋ยวมีมุกแห่งปีมุกแห่งปีด้วยมุกแห่งปี
เอากี่คนดีอ่ะเอากี่คน
สามคนพอมึงจะขยันเยี่ยนจัดอะไรนักหนา
ไอ้เฮียเจ็ดเจ็ดคนก็ได้ไอ้เฮียยอดเยี่ย
ไม่ที่ไปล่าสุดมีแค่สามเอง
ก็พอ
สามคนพอแต่ว่าเกี่ยงกันนิดนึง เจอนี่ตัวเจอฟอร์มไม่ดีตัว
ก็เลือกก่อนเลือกก่อน
เจอไล่ไปอาบน้ำก่อน
อ่าบาเดชิลคูคูเลย่าเนี่ยไอสัตว์คู
โอ้โหไอสัตว์เมา
โบย่า
คูเลย่ามันก็ไม่คุ้มค่าตัว
โบย่าก็เฮียนะผม
มูดิก ลาเวีย ไอโอเคชุกกู้ พี่ไอโอเคชุกกู้นะพี่ ผมพูดเลยมันเท่าไหร่นะซื้อมา
โอ้ยเขตชุกูก็แพงอยู่
โคตรโง่ไปซื้อมา ไอ้ที่ลาเวียก็ไม่ได้เล่นไคเซโดไม่คุ้มค่าตัว มีใครดีบ้าง
ผมให้ดิวยอดเยี่ยมอันหนึ่งนะ
ใคร
เมสันเมาส์
อ่ะได้ตังค์ เออ
อ่ะของพี่ปาล์มยอด
ยอดแย่นะหนึ่งในสามเลยผมไม่เรียงนะมีติดหนึ่งในสามแน่คือแจ็คสัน เพราะผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเชลซีแม่งหากองหน้าแทนแวร์เนอร์หากองหน้าแทนคายฮาวเวิร์ดแล้วมึงไม่ได้เฮียนี่มา นี่บอกว่าแล้วถ้ามึงไปประมวลผลแต่รอบปีเดี๋ยวกู
พี่ยิงแปดเก้าลูกนะ
ไอ้เหี้ยเอาหมา tap in ยังเข้าไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่โบย่ายิงไม่เข้าเลยพี่
เอาเขา assist ให้โคพาโคพาเมอร์นะ
คือถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ไม่เทียบเรื่องของลูกเจ็บไม่เจ็บถ้าเจ็บอาจจะมีพวกโฟฟาน่าโบย่าเข้าไปแต่ถ้าเรื่องนักเตะฟิตแล้วไม่ดีหนึ่งในนั้นคือนิโคลาแจ็คสัน
อ๋อโอเค
ข้อแรกแต่ถ้าเจ็บอาจจะมีพวกริเจม คนที่สองเหรอที่พี่มองว่าน่าผิดหวังเหรอ พี่ก็ว่าบาโดบาเดชิลนะ
กองหลังเฮียเกมรับไม่ได้มึงยังจ่ายเขายิงอ่ะ
ไม่คือ อ่า
มึงต้องพิจารณามึงลงพี่พี่ลงสองนัดให้ทีมคุณพ่อวันลบ
อืม อ่า
แล้วพี่ไปทำว่าวสองนัดติด พี่ไม่เซ็งตัวเองเหรอ
ใช่ดิไอ้เหี้ยสอง assist
<laughs>
อีกอีกอันนึงผมว่าเบียดเบียดกันคือเลสลี่อุโกชุกูกับ คนนี้อดจะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเขาใช้เวลาปรับตัวนานและคือมิแค่ลูมูติก
อ่าใช่มูดิกนานสุดนะ
เออ ล่าสุดนะ
ที่เราพูดกันมาไอ้ดิวเดลเยี่ยไอ้เหี้ยนี่นานมากนะ
ทุกวันนี้มันมันน่าเป็นห่วงที่มึงต้องเอาแจ็คสันมาเล่นปีกซ้ายแล้วแล้วทั้งที่มันเป็นตำแหน่งบูดิกอะ
อ่า
อืม
นะพี่ ดิวด็อกบาร์
นิวด็อกบาร์ไอ้เหี้ย
คือแจ็คสันน่ะเป็นนักเตะที่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อะไรมึงคิดดูดิกาลาเกอร์ไม่เจ็บไม่ป่วยแม่งยังมีสถิติ
สถิติดียิ่งเล่นดี
ยอดเยี่ยมมึงดูในเพจกูเคยลงสถิติแจ็คสันมาล่ะ shot on target เท่าไหร่อะไรเงี้ยผมว่า ผมว่าแจ็คสันเป็นดีลที่ น่าผิดหวังที่สุดนะในมุมผม